เราถือว่า SME เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นอนาคตของประเทศ ถ้า SME เติบโตแล้วจะสร้างงานสร้างธุรกิจสร้างรายได้ไปบำรุงประเทศชาติ Business Matching นี่ปีนี้พิเศษก็คือมีห้างสรรพสินค้าผนึกกำลังขึ้นมาทำให้การจับคู่นี้สมบูรณ์แบบ SME มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ เราถือว่า SME เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นอนาคตของประเทศ ถ้า SME เติบโตแล้วจะสร้างงานสร้างธุรกิจสร้างรายได้ไปบำรุงประเทศชาติ กลุ่มเครือ CP นะฮะเราเองให้ความสนใจกับ SME มาตลอด เราเป็นบริษัทที่ใหญ่เป็นช่องทางจำหน่ายทั้ง Lotus Makro 7 แล้วก็สนับสนุนมา 10 กว่าปีคราวนี้ก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้า เรามีมืออาชีพที่เข้าใจ SME ก็แนะนำ SME ให้การปรับตัวพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์การสต็อกการจำหน่ายการรักษาสินค้าให้คุณภาพดีตอบโจทย์ลูกค้าตลาดเปลี่ยนแปลงก็แนะนำ SME เปลี่ยนแปลงไปด้วย Business Matching นี่เรามาสมัครช่วงสั้นๆมีผู้มาสมัคร 300 กว่าราย ถือว่าให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ครั้งนี้ก็มีทางหอการค้าร่วมมือกับทางธนาคาร ร่วมมือกับทางภาครัฐทางกระทรวงพาณิชย์ได้มาผนึกกำลังเพื่อให้การจัด SME ครั้งนี้มีความเข้มแข็งประสบความสำเร็จ ในความเป็นจริงแล้วเครือ CP ภายใต้ดูแล CPO 7-Eleven Makro เราจับคู่ธุรกิจนี้มา 10 กว่าปีละ ปีนี้พิเศษก็คือมีห้างสรรพสินค้านะมาร่วมด้วยมีทั้งเซ็นทรัลโลตัสโรบินสันเดอะมอลล์ทำให้การจับคู่นี้มีประสิทธิภาพสมบูรณ์แบบ SME มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ การจับคู่ธุรกิจปีนี้พิเศษเราลงลึกไปถึงเกษตรกรไทย ภายใต้ดูแลของกลุ่มค้าปลีกเราก็มีสยามแมคโครโลตัสจับคู่ธุรกิจเรื่องของสินค้าเกษตร แต่ละภูมิภาคร่วมมือกับหอการค้านะฮะใช้เครือข่ายของแต่จังหวัดมาจับคู่ด้วยกันและนำสินค้ามาขาย ปีนี้จะดีกว่าทุกปีมั่นใจว่าทั้งกลุ่มโมเดิร์นเทรดมาช่วยด้วย จะเติบโตมากกว่าเดิมอยู่ประมาณ 30% จากที่เคยจัดมานะครับ
โครงการนี้ก็เราบอกว่ามีระบบแล้วก็มีวิธีการที่จะช่วยกันพัฒนา SME เนี่ยเข้าสู่ความสำเร็จนะครับในการที่จะเข้า ช่องทางตลาดที่มีความสำคัญอย่างเช่นธุรกิจ Modern Trade ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความต้องการของทางหอการค้าอยู่แล้วนะครับ คิดว่าโครงการนี้คงจะขยายผลต่อนะครับในการที่จะเอา SME เหล่านี้ถ้ามีความพร้อมก็คงจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ
กิจกรรม Big Match ในครั้งนี้ช่วย support SME เยอะมากค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยโดยทั่วไปโดยเฉพาะ SME รายเล็กเนี่ยจะเข้าใจดีเลยว่าการที่เราจะเอาของเข้าห้าง เอาสินค้าเข้า modern trade เป็นเรื่องที่ยากมาก บางทีเราใช้เวลาเป็นปีหรือเรายังติดต่อไม่ได้เลย กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เหมือนการรวบรวมทุกอย่างย่นทั้งระยะเวลาทั้งโอกาส รวบรวมอยู่ในวันเดียวจบทุกห้างที่เป็นห้างดัง ทุกที่ที่เราอยากเข้ารวมกันเลยวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาเป็นปีแล้ว คิดว่าผู้ประกอบการทุกคน happy ทุกคนค่ะ
ทางกลุ่มเราได้ทำซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะฮะขึ้นมาเก็บข้อมูล SME กลุ่มไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จเอารายที่สำเร็จแล้วมาชี้แนะและรอบหน้าเราจะก็มาเสนออีกทีหนึ่งก็มีโอกาสสำเร็จสูงนอกจากนี้แล้วเรายังจะนำพา SME รายที่สำเร็จไปแล้วไปต่างประเทศถือว่าเป็นการขยาย SME ประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าอีกช่องทางหนึ่ง จริงๆแล้วธุรกิจ SME ที่ยั่งยืนตัว SME เองต้องมาพัฒนาตัวเองเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงต้องมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีในการผลิตให้เกิดประสิทธิภาพเพื่อสร้างมาตรฐานสร้างขึ้นมาแล้วจำหน่ายในประเทศไทยไม่พอต้องส่งไปขายต่างประเทศปรับตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆ SME ก็ไปสู่ขนาดกลางขนาดใหญ่อย่างนี้เราถือว่ายั่งยืนผมก็เชื่อว่า SME ไทยจากนี้ไปจะเป็น SME เข้มแข็งครับ